เลยนะคะก็จะได้การ
ภูมิวัฒน์อุดมทรัพย์ พาณิชย์กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก แปด จังหวัดนะคะ ได้แก่จังหวัดชลบุรี ปราจีนบุรี ตราด ฉะเชิงเทรา จันทบุรี ระยอง นครนายก และสระแก้ว
ครับ ซึ่งราภาคตะวันออกสู่สากล เชื่อมโยงการค้าชายแดนและ อี อี ซี กิจกรรมการส่งเสริมตลาดการค้าชายแดนเชื่อม
ก็ได้รับผลกระทบกันไป มูลค่าการค้านั้นหากไม่เร่งดำเนินการก็จะทำให้ไม่สามารถบรรลุผลตามเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติทางกลุ่มสำนักงานพาณิชย์จังหวัดภาคตะวันออก
ได้ณบัดนี้ครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ภาคตะวันออกสู่สากล เชื่อมโยงการค้าชายแดนและ อี อี ซี ขึ้นค่ะ
ก่อนที่จะเริ่มสู่พิธีเปิด
ท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงพาณิชย์นะครับ ท่านวิทยากรมณีเนตร ท่านพาณิชย์จังหวัดนะครับ จากกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกทั้งแปดจังหวัดนะครับ ก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ผู้ประกอบการที่มาจากทั้งแปดจังหวัดแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านอีกสองประเทศนะครับ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ก่อนอื่นกระผมต้องขอกราบขอบขอบพระคุณทางกระทรวงพาณิชย์นะครับ ที่ได้เลือกพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะครับ เป็นจังหวัดในการจัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้สำหรับผู้ประกอบการจากแปดจังหวัดในภาคตะวันออกนะ
ราชการกระทรวงพาณิชย์ท่านวิทยากรมณีเนตรท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วท่านภูมิวัฒน์อุดมทรัพย์ที่เคารพ
ขอขอบพระคุณรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วท่านภูมิวัฒน์อุดมทรัพย์เป็นอย่างสูงนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญ
ตัวแทนของคณะผู้จัดงานซึ่งประกอบด้วยพาณิชย์จังหวัดกลุ่มกรรมการค้าชายแดนภาคตะวันออกสู่เศรษฐกิจยุคใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้นะคะ